อ่าสวัสดีครับนะวันนี้ผมจะมารีวิวในการล้างนะครับผมหรือว่า ทำความสะอาดนั่นเองนะครับ นะก่อนอื่นเราถอดตัวนี้ออกนะครับลูกค้า <coughs> นะตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบสามนะนะครับ ให้ลูกค้าเอาอ่าประแจเบอร์สิบสามหมุนออกนะครับเนี่ย มันมันมีอยู่หกอ่าหกหกตัวนะครับลูกค้า นะเราก็ถอดออกมานะครับ นะครับ เราก็ดึงตัวนี้ออกมาครับเนี่ย มันก็จะมีลูกกลิ้งอยู่นะครับผมอ่านะครับ ตัวนี้จะเป็นรังผึ้งนะครับ เป็นรังผึ้งให้ลูกค้าหาอะไรมา อ่าแย่หรือว่าเป็นสว่านก็ได้นะนะครับ เราค่อยเจาะเนาะ อ่าเวลาเราใช้เสร็จนะครับผมเราอยากทำความสะอาดอะไรต่างๆนะครับเราก็ ทำเหมือนแบบนี้แหละเหมือน ผมทำนะครับผม อ่าเราเจาะเข้าไปครับ
เริ่มเจาะอย่างนี้ไปจนเสร็จนะครับ
ใช่นะครับเราเจาะไป ให้ให้ครบทุกรูเลยนะครับลูกค้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะให้เสร็จก่อนนะครับ
อ่ะนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะให้เสร็จก่อนนะครับผม
เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนถัดไป
แล้วก็ค่อยมาดูขั้นตอนถัดไปนะครับผม อ่ะนะครับผมหลังจากที่เราเจาะเสร็จนะครับผมมันก็จะได้รังผึ้งประมาณนี้นะครับผมอ่าสะอาดนะครับเดี๋ยวเรามาต่อตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ นะครับ
ครับพี่บอกเลยครับเดี๋ยวผมเคลียร์เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ
อ่า
อีกทีนึงเนาะ
นะครับทำอย่างนี้นะครับผม อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำเสร็จผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับนะครับหลังจากที่ เคลียร์เสร็จนะครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการประกอบนะครับผมอ่า นะครับก็วางใส่ให้ตรงตรงด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ครอบนะครับผม อ่า อ่าตรงนี้ อันนี้เป็นโลโก้ไอ้แฟนเพจนะครับให้อยู่ข้างหน้าเนาะ อ่าแล้วก็ทำการใส่น็อต นะครับน็อตมันจะมีหกตัวนะครับลูกค้า อ่าเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ใส่ให้ครบทุกรูนะครับผม ถ้ามันขาดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมันอาจจะอ่ากดไม่เท่ากันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับก็ทำการหมุนเข้าให้แน่นนะครับ
ใช้มอเตอร์
ให้ลูกค้าหมุนอ่าใช้ใช้นิ้วหมุนนะครับผมอ่าให้มันพอถึงตึงๆนะครับ อ่า อ่าได้ทุกตัวแล้วเนาะตึงๆนะครับผม นะครับ ก็ ต่อมานะครับ ลูกค้าให้ลูกค้าหมุนเข้าไปเลยนะครับเป็นเบอร์ เบอร์สิบเจ็ด เอ้ยเป็นเบอร์สิบหกนะครับ
ตัวตัวหนาตัวหนาตัวหนา
อ่า
ตัวหนา
อ่าเนี่ย ให้ลูกค้าหมุนเข้าไปครึ่งรอบก่อนเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าเรียบร้อยครับ
อ่ะครับก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ
อ่าก็เรียบร้อยนะครับก็ทำการใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม